สวัสดีครับ สวัสดี เวลาเที่ยงนะครับ 12:26 น.วันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับ มาพบกับเทรดโชว์วิเคราะห์จุดเข้าซื้อกับ มิสเตอร์ดำอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมทดสอบใช้ EUR USD นะครับในการเข้าออเดอร์นะครับออเดอร์แรกนะครับ7 ดอลลาร์ออเดอร์ที่2นะครับเบิ้ลไปอีก2ออเดอร์นะครับ ก็ ชนะไปนะครับบวกขึ้นมาอีก3 ดอลลาร์ นะครับ มาดูการวิเคราะห์กันนะครับผมตี Channel Line นะครับ2เส้น แล้วมองดูนะครับ จากแนวรับพุ่งขึ้นสู่แนวต้านนะครับมีแรงซื้อ ค่อนข้างจะ มีอิทธิพลแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นไปทะลุ เส้น Channel Line ไปพอสมควรผมก็เลยมองว่า เดี๋ยวกราฟก็จะกลับลงมา ผมเข้าออเดอร์แรกนะครับกราฟไม่กลับ ออเดอร์ที่2ก็ยังไม่กลับนะครับออเดอร์ที่3ถึงค่อยกลับนะครับ ก็เลยชนะไปใน2ออเดอร์ ที่2นะครับออเดอร์แรกแพ้นะครับ ก็มีกำไรเพิ่มขึ้นมาอีก3 ดอลลาร์นะครับวันนี้ผมเป้าหมายอยู่ที่20 ดอลลาร์นะครับเหลืออีก17 ดอลลาร์ก็จะครบเป้านะครับ เส้นที่ผมตีนี้นะครับตี แนวนี้คือเป็นแนวรับนะครับเป็นแนวรับ ทั้งแนวเก่าและแนวใหม่นะครับ กราฟได้วิ่งขึ้นไปสู่ แนวอีกแนวหนึ่งด้านบนนะครับ ช่องทางการวิ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับขอเช็คดู indicator นะครับว่ามีกี่ตัวนะครับผมใช้ SMA 5 และ SMA 2 นะครับ กราฟค่อนข้างมีแรงสวิงนะครับ ค่อนข้างจะมีแรงสวิง ผมกด ในฝั่งของ ในฝั่งซื้อนะครับ กดในฝั่งซื้อแท่งสีเขียวนะครับ แต่เขาขึ้นแท่งสีแดงอยู่นะครับ ผมมองว่า กราฟจะยังคงขึ้นต่อนะครับ ถึงแม้จะมีแรงขาย ทุบลงมาก็ตามนะครับ แต่ผมมองว่า กราฟจะยังคงขึ้นต่ออีก สักนิดหน่อยนะครับ มาดูกันว่า จะวิเคราะห์ถูกต้องหรือไม่นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ตามที่วิเคราะห์ไว้ ก็มีทุบเด้งกลับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นว่าชนะไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็น10 ดอลลาร์แล้วนะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมมองเห็น แรงซื้อค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ ด้วยว่า แท่งถัดมาเป็นแท่งสีแดงนั่นคือแรงขาย แต่ยังไงก็เขาทุบลงมาแล้วนะครับ ใช้พลัง ไปค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แต่ไม่สามารถที่จะลงต่อได้ ผมก็เลย กดในฝั่งของ ดีมานนะครับ แรงซื้อ เพื่อที่ คิดว่ากราฟจะกลับคืนขึ้นไปในทางที่ ควรจะเป็นนะครับ คือในฝั่งของทางแรงซื้อ คือฝั่งของแท่งสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็ มีการ สวิงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็กลับขึ้นไปนะครับ ชนะ ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เวลานี้ก็กำไรอยู่ที่10 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ไปต่อกันอีกนะครับ 11 ดอลลาร์ ยังเหลืออีกประมาณ9 ดอลลาร์นะครับ ไปต่อกันอีกสัก1ออเดอร์นะครับ ผมกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับในฝั่งของ แรงซื้ออีกเช่นเคยนะครับ เพราะมองว่า น่าจะยังคงมีแรงขึ้นต่อได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่จะขึ้นได้หรือไม่มาลุ้นกันดูอีก นับถอยหลังนะครับ 12 11 9 8 6 5 4 3 2เสมอครับ ก็ ออเดอร์ที่3เสมอนะครับ ก็ไม่สามารถทำกำไรได้เนาะ เรามาดูใน คู่เงิน อื่นกันบ้างนะครับคู่เงิน EURJPY นะครับ EURJPY นะครับด้านซ้ายมีแนวรับแนวต้านนะครับขวางอยู่1แนวนะครับ แนวซ้อนกันนะครับขวางอยู่1แนวนะครับเราเปลี่ยนไปเป็น EURGBP ดูอีกสักคู่หนึ่งนะครับ มาดู EURGBP นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ครับ เห็นเป็นขาลงชัดเจนนะครับแต่ด้านล่าง มีแนวรับ รออยู่นะครับ แรงขายก็ทุบลงมาพอสมควรนะครับ รอดูแท่งถัดไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะมีสีเขียวเข้าไหม ถ้ามีสีเขียวเข้ามานะครับรอรีเจ็คผมจะกดลงทันทีเลยนะครับ เริ่มมีสีเขียวๆโผล่แล้วนะครับ ผมกดลงต่อแล้วนะครับมี reject ชัดเจนนะครับ มารอลุ้นกันดูครับโอ้ reject อย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วครับ ค้างตึงเลยครับผม อ้าว ลงไปแล้วนะครับผ่านลงไปแล้วแต่กลับขึ้นมาอยู่ตรงที่จุดที่กดเอาไว้นะครับ ก็ โชคดีไปอีกรอบหนึ่งนะครับที่ ไม่แพ้นะครับกลายเป็นเสมอ2ไม้ติดแล้วนะครับ เสมอ2ออเดอร์ติดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมขอยุติการ เทรดโชว์นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า มีเสมอ2ออเดอร์ติดนะครับ และ ชนะ2ออเดอร์ติดเหมือนกันนะครับชนะ2ออเดอร์ติดเสมอ2ออเดอร์ติดเหมือนกันนะครับ ก็เลยมองว่า ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับในการเข้าออเดอร์นะครับ ท่านนักลงทุนมือใหม่ๆนะครับนักเรียนของผมทุกท่านที่เข้ามาเรียนนะครับ ขอชี้แจงนิดนึงนะครับเวลาเข้าออเดอร์นะครับ พยายามเข้าออเดอร์ไปในแนวทางที่เราวิเคราะห์แล้วนะครับ อย่าจ้องแต่กดออเดอร์อย่างเดียวนะครับ การตีเส้นนะครับแนวรับแนวต้านตี trend line นะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่าขี้เกียจในการตีแนวรับแนวต้านหรือว่า trend line ต่างๆนะครับ เพราะว่าการตีเส้นจะทำให้เราได้โฟกัสนะครับ จุดเข้าซื้อได้วิเคราะห์จุดเข้าออเดอร์ได้ค่อนข้างจะ มีเหตุมีผลนะครับค่อนข้างจะมีเหตุมีผลเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารีบนะครับอย่าด่วนในการตัดสินใจที่จะเข้าออเดอร์นะครับ ขอให้ หยุดให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะครับ ผมขอเข้าออเดอร์นี้2รอบนะครับ ขอเบิ้ลออเดอร์เลยดีกว่านะครับเพราะว่า ผมมองดูว่าออเดอร์นี้ น่าจะปิด job ได้นะครับเพราะว่ามองเห็นแล้วมีแรงซื้อเข้ามาหน่อยนึงนะครับมีแรงซื้อเข้ามาหน่อยนึง ที่แรกว่าจะ หยุดนะครับแต่ก็ มองเห็นแล้วว่า กราฟลงไปถึง แนวรับต่ำสุดแล้วนะครับ แต่ก็ ทะลุลงไปแล้วนะครับ ทะลุลงไปแล้วไม่รู้จะกลับคืนขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ3 2 1ไม่กลับนะครับไม่กลับ พอไม่กลับก็งานงอกครับผมงานงอกผมก็ ขอแก้ไม้ดีกว่านะครับ14เหรียญเป็น30ขอแก้ไม้เลยดีกว่านะครับ ผมกดในฝั่งซื้อนะครับ กดในฝั่งซื้อกดสีเขียวนะครับ เพราะว่ามองว่ากราฟลงไป ลึกแล้วนะครับคิดว่าน่าจะกลับได้แล้วนะครับ มาลุ้นดูกันอีกทีนะครับ ว่ากราฟจะกลับได้หรือไม่เพราะว่าแท่งก่อนหน้านี้มีไส้ด้วยนะครับมีไส้ ของแรงซื้อเข้ามาด้วยนะครับ ลุ้นกันอีก30วินะครับโอ้ ลงต่ออีกครับไม่ยอมกลับ ยังมีลงต่ออีกครับ งานเข้าแล้วล่ะครับงานเข้าแล้ว แพ้ไปอีกแล้วนะครับ30 ออเดอร์นี้ผม ลงทุนไปที่ 60 ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะแก้มาในทั้งหมดที่แพ้ไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีแพ้ไป เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ และก็ มาออเดอร์นี้นะครับออเดอร์ล่าสุดนะครับ ผมก็บอกเวลาไป 1 นาทีนะครับ มาดูว่า กราฟจะเป็นอย่างไรนะครับ กดในฝั่งของซื้อนะครับ แต่ตอนนี้กราฟเปลี่ยนเป็นสีแดงลงมาแล้วนะครับ มาลุ้นกันอีก 30 วิสุดท้ายนะครับ 30 วิสุดท้ายว่าผมจะ ปิดจ็อบออกมาสวยหรือไม่นะครับ มาลุ้นกันดูนะครับนับถอยหลัง 8 7 6 5 4 3 2 1 0 นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมชนะ นะครับได้ทุนคืนกลับมาบวกกำไรนิดหน่อยนะครับ บวกกำไรนิดหน่อยก็คือกำไร เดิมตั้งเป้าไว้20นะครับ20 ดอลลาร์แต่ว่า ได้เพียง ประมาณ12 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับยังขาดที่8 ดอลลาร์นะครับ วันนี้ผมเทรดตั้งแต่ 12:26 น.นะครับ เทรดไป1 2 3 4 5 6 7 7 ออเดอร์ด้วยกันนะครับ มีชนะ3นะครับแพ้2และเสมอ2นะครับ เรามาวิเคราะห์แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับออเดอร์นี้ เป็นคู่เงินของ EUR JPY นะครับ ลักษณะการวิ่งของแท่งเทียนก็คือ มีแรงขายเทลงมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับลงมาต่ำสุดถึง 130.141 นะครับ แล้วก็สะสมพลังงานอยู่บริเวณเนี้ย แล้วก็มีแรงส่งของแรงซื้อขึ้นไป นะครับ ไป ชนแนวต้านด้านบน ตำแหน่งที่ 130.218 นะครับแล้วก็กลับตัวลงมา ผมเห็นแล้วนะครับพอลงมา ถึงบริเวณนี้นะครับ ก็มี แท่งนี้นะครับแท่งสีเทาๆนี้นะ ยังไม่เกิดสีอะไรนะครับเป็นโดจิเล็กๆมีหางด้วยนะครับ มองดูน่าจะเป็น Morning Star และก็มี แรงซื้อนะครับและก็ confirm ขึ้นไป ผมมองว่าน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างจะ มากเลยทีเดียวผมก็เลย เพิ่มเงินในออเดอร์เข้าไปเป็น60 เหรียญนะครับเพื่อที่ คิดว่ามั่นใจประมาณ 90% นะครับ หลังจากนั้น ก็ บวกเวลาไว้ประมาณ2 นาทีนะครับ และ สรุปก็คือ เอาชนะได้นะครับ ขาดลอยเลยทีเดียว นี่คือการ ระบุจุดเข้าซื้อนะครับ ที่แรกผมคิดว่าผมจะหยุดเมื่อตอนที่ เมื่อตอนที่เสมอ 2 ออเดอร์นี้นะครับ แต่ มาเห็นกราฟนะครับ มาเห็นกราฟ สวยมากนะครับของ JPY แต่ ก็ไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะครับ พอเทรด เข้าไปแล้วก็ แพ้นะครับ2ออเดอร์รวดเลยนะครับ14 กับ 30 นะครับ ก็เลยมาแก้ไม้ที่ออเดอร์ 60 เหรียญใช้ EUR JPY นะครับ EUR GBP นี่เทรดไม่เคยได้นะครับ เทรดทีไรก็แพ้ทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้น พยายามนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เสมอ มีแต่เสมอกับแพ้นะครับ คือแนวโน้มก็คือ EUR JPY เนี่ยนะครับ ผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลืมเวลาเข้าออเดอร์นะครับ สุดท้ายก็มี มา แก้ไม้ได้นะครับ แก้มือได้แก้ตัวได้ก็คือ EUR JPY นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ควรศึกษาหาความรู้นะครับก่อนการลงทุนนะครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เบาสบายก็จริงอยู่นะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงแฝงอยู่ตลอดเวลานะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับกับเทรดโชว์วิเคราะห์จุดเข้าซื้อกับผมนะครับมิสเตอร์ดำได้ทุกวันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ